รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โซนของ Our King ค่ะ หรือว่าในหลวงของเรา
การสื่อสารแรกที่เราจะสื่อสารกันได้ เราสื่อสารกันด้วย
ภาษากายเหรอ
ใช่ค่ะ ภาษากาย ภาษาท่าทางนะคะ
สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก ออโต้แจมไทยแลนด์ ดอท คอม ออโต้วีคเอนด์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับโมสพิชยาในรายการ Check In in Trend รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อย และไปซึมซับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip ค่ะ พอเราพูดถึงเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห มันเป็นเรื่องที่ยากจังเลย มันเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่เชื่อไหมคะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเลย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเรียนรู้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มดเลยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ อาคารพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ตั้งอยู่ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช คลอง ห้า จังหวัดปทุมธานีนั่นเองค่ะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวเช็คอินให้คุณผู้ชมทราบนิดนึงนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนจะได้ตามมากันถูกนะคะ นี่ เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ รับรองว่าคุณจะต้องสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแน่ๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามมากันได้เลยค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าที่อาคารพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแห่งนี้คือกว้างใหญ่มากๆค่ะมดไม่สามารถพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมทุกจุดได้คนเดียว เพราะฉะนั้นแล้วค่ะวันนี้มดมีนักวิชาการกองวิชาการพฤกษศาสตร์ค่ะ คุณนัทมาอยู่กับมดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนัทแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนัทนะคะ วินัสสาเอกจำนงค่ะ นักวิชาการกองวิชาการพฤกษศาสตร์ สำนักวิชาการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาค่ะ
โหน่าสนใจมากเดี๋ยววันนี้จะพาเราเดินชมรอบๆเลย แล้วก็จะอธิบายให้เราฟังด้วยว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าอย่างนั้นเราพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเลยไหมคะ ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชม โซนนี้เขาเรียกว่าโซนอะไรเหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่าโซน Our Home ค่ะ หรือบ้านของเราค่ะ จะเป็นการพูดถึงจุดเริ่มต้นของจักรวาล จุดกำเนิดโลก แล้วก็วิวัฒนาการต่างๆ ตั้งแต่ยุคก่อนไดโนเสาร์จนมาถึงยุคของมนุษย์เราค่ะ ซึ่งในส่วนที่ยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นการวิวัฒนาการของมนุษย์ในแต่ละยุคในแต่ละสมัย ซึ่งอพยพมาตั้งแต่แอฟริกา
หมายถึงเราไปขุดพบแล้วก็ไปเจอหลักฐานต่างๆทำให้รู้ว่าเกิดมนุษย์ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่แบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือโซนนี้คือโซน
โซนทุนด้าค่ะ จะเป็นเขตที่หนาวรองลงมาจากขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือนะคะ ก็จะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆ
อ๋อ
ที่อาศัยอยู่มากมายรวมถึงแมมมอธของเราด้วยค่ะที่
โอ้อันนี้คือช้างแมมมอธเหรอคะ
ใช่แมมมอธอันนี้เป็นงวงช้างเราจำลองมา
จำลองมาแต่ว่าเป็นไซส์นี้เลยใช่ไหมคะโห
เราก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เครื่องแต่งกาย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาใช้ในการดำเนินชีวิต
ก็จะเป็นสัตว์ป่าในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะมีเสือไซบีเรียน
ก็วูล์ฟเวอรีนที่เรารู้จักกันในหนังก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้
อ๋อกรงเล็บเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกรงเล็บเขาเหมือนวูล์ฟเวอรีน
แล้วก็กระต่ายก็จะเป็นเหยื่อเสมอใช่ไหมคะ อุ้ยก็จะมีจำลองเป็นแบบ feeling ให้รู้ว่านี่คือป่าใบสนไทก้ามันจะยวบยวบนี่มดกวนนะเนี่ย <laughs> เดินเดินแล้วมันยวบยวบรู้สึกว่าต้องย่องตลอดอ๋อก็จะเป็น feeling นี้
เอาลูกเล็กๆเนี่ยค่ะหย่อนลงไปในปากนี่เราต้องจับ
โอ้ยทำได้ด้วยค่ะป้อนให้ลูกเขากินเลยลูกกินเข้าไปเลย
ป้อนลูกนก
ยังมีอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจที่เรากำลังจะไป
ใช่ค่ะนั่นคือโซนของ
คือ
Our King ค่ะหรือว่าในหลวงของเราค่ะ
Our King ในหลวงของเราค่ะซึ่งทุก่คนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพแล้วก็เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นนักคิดแนวคิดต้นๆของนักวิทยาศาสตร์เลยเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ใช
ต้องกระโดดลงไปเหรอคะ จริงๆหนูก็อยากจะกระโดดแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเก็บตรงนี้เอาไว้ให้เด็กๆเล่นต่อแล้วกันเจอแล้วค่ะทางลงที่ถูกต้องต้องลงตรงนี้จริงๆเหรอคะ เราจะต้องยังไงเอ่ยเราต้องไปอย่างนี้
จะเป็นโซนที่เราบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแล้วก็หลักการทรงงานหลักๆสามข้อที่ท่านใช้ในการปฏิบัติงานจริงๆก็คือหลักคิดหลักวิชาการและก็หลักปฏิบัติค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าที่อาคารพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากจะได้ความรู้ในทุกๆจุดที่เดินไปแล้วมดสนุกมากค่ะคุณนัทเชิญชวนนิดนึงได้ไหมคะ
อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าของเราเยอะๆนะคะเราสามารถเที่ยวรอบโลกในระบบนิเวศต่างๆได้ภายในวันเดียวเนาะเรายังมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยอีกมากมายเลยค่ะ
เอาล่ะถือว่าสนุกสนานมากๆยังไงวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังมีอีกอาคารหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันช่วงหน้าค่ะ